สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อเชนครับวัดอินทาวาสจังหวัดพัทลุงครับ สร้างมาปีพศ2533ครับราคา200บาทครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร0994848787 099 4848 7 8 7ครับกดติดตาม youtube ล้านพระ .com เพจล้านพระ .com เฟสบุกล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า เร่งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดําเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเชนครับวัดอินทาวาสจังหวัดพัทลุงครับจัดสร้างมาปีพศ2533ครับราคา200บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8787ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ